นี่ครับเจ้าดูเดือดครับ เพิ่นนี่มีหน้าที่ทับอย่างเดียวครับนี่หญ้าบ่อยากกินนี่ครับ มือหนึงทับได้เป็นเศร้าโตมเลยครับเพิ่นเนี่ย
อุ้ยท้อง4 เดือน
ท้อง4 เดือน
ท้องแรก
ท้องแรกโอ้เอาครับพี่น้องได้งัวท้องแล้วบัดนี้
ลูก <laughs> บอกว่าท่าน
โอ้ยจากแล้วเห็นผูกอยู่นี่ว่าแต่พ่นขายเท่าไรขายไปเท่าไรเนี่ย
ครับผม 50,000
เนี่ย
ครับ
โอ้มันราคา70,000พุ่นตัวนี้แม่
โอ้
โอ้ราคา70,000เด้อครับเนี่ยคันแม่นงัวท้องนี่รับประกันกันเนี่ย70,000พุ่นนี่
อย่าไปเอาเพิ่นหลายเดี๋ยวรวยรวยข่อยก็จะลืมเจ้าสันตัว <laughs> ครับผมแล้วเรื่องที่แจกงัวเลี้ยง
โอ้
ผมได้สารคาม1เจ้าวันนี้ครับผม สิ้นเดือนนี้นัดส่งแน่นอนครับ
ส่งจากเจ้าครับ
เจ้าหนึ่งที่สารคามครับ
เจ้าหนึ่งอยู่
เจ้าหนึ่งอยู่ที่
สุรินทร์
สุรินทร์ยังไม่ติดต่อกลับมา
ยังไม่ติดต่อกลับมา
ครับผมครับก็เลยเดี๋ยวจะให้เจ้านั้นก่อนแต่ไม่ใช่งัวตัวนั้นนะงัวตัวนั้นตั้งใจให้คนนั้นแล้วให้คนนั้นไปแต่อันนี้เป็นตัวใหม่
เป็นตัวไหม
แต่ว่าเดี๋ยวก็พี่ไปถ่ายที่บ้านครับ
ส่งสิ้นเดือนนี้
สิ้นเดือนนี้ครับ
ครับข่าวดีข่าวดีนะเพียงเนาะผู้ที่อยากได้ไปเลี้ยงช่างคิดให้ไปฟรีๆเลยเนาะ
ครับผม ครับผมเขาเป็น เอาลูกแล้วก็
เอาแม่ขึ้นมา
พอเขาได้ลูก3 เดือนแล้วก็ไม่ต้องให้ผมไม่ต้องเลี้ยงให้ผมหรอกผมเอาแม่คืนแล้วลูกผมก็เป็นของเขาเลยครับ
เลี้ยงกับลูกอ๋อดีดี
ครับผมก็
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมคลิปของอนันต์ออนทัวร์อยู่ในขณะนี้นะครับเนาะ ครับเมื่อนี้วันที่ 14 สิงหาคมพุทธศักราช 2564 ครับอนันต์ออนทัวร์พาพ่อแม่เอ๋ยน้องมาเบิ่งเอางัวไปเลี้ยงเนาะครับเนาะเมื่อนี้อยู่ณัฐนพินฟาร์มเนาะครับเนาะ ณัฐนพินฟาร์มนี่ก็พิกัดเพิ่นก็อยู่ บ้านโนนสวัสดิ์ มันก็ใต้โนนสวัสดิ์นะครับเนาะตำบลสันป่าตองอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ นี่ครับ งัวเพิ่นมือนี้เป็นหูบสีไข่แน่เลยครับงัวเป็นหูบตรงๆเติบนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้แล้วนี่นะครับเนาะ งัวมีงัวสี ตรงๆเติบครับอยู่ในฟาร์มนี่ก็หลายครับประมาณเกือบ
เชือกคล้องคอน
50-60 ตัวเนาะ หมูล่อทรงก็มีนะครับหมูล่อทรงก็มีมันนี่พี่น้องท่านใดอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับเนาะหาใส่บ่ห่อซอกเวนครับมื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งเอาอยู่ณัฐนพินฟาร์มนะครับเนาะ ราคาสิเป็นจังได ไปติดตามกับช่างกิตนะครับมื้อนี้ช่างกิตเป็นคนจัดการเลยนะครับเนาะ สวัสดีครับช่างกิตครับ
สวัสดีครับ
ช่างกิตมื้อนี้อยู่ณัฐนพินฟาร์มนี่หลายปานใดงัวมี10
โอ้มี20 กว่าครับ20 กว่า
มื้อเนี่ย
ครับผมครับ
โอ้
มีหลากหลายสายพันธุ์
เริ่มตั้งแต่ราคาเท่าใดเป็นต้นไป
หมื่นต้นๆนี่แหละครับ
โอ้เริ่มจากมื้อต้นๆฮอด
ครับผม มันเป็นแม่ลูกครับแยกได้และได้อย่างนี้ครับมันก็มีหลาก
แม่ลูกก็มี
หลายครับผม
แม่ม่านก็มีเห็นบ่
แม่ม่านก็มีครับ
ครับพี่น้องกำลังหาว่าไปเลี้ยงอยู่เด้อครับเบิ่งเอาเด้อบ่นี่เอาเบิ่งตัวแรกตัวนี้เลยเนาะ
อ๋อตัวนี้เลยก็ได้ครับ
เป็นเท่าโบสถ์เนาะ
ครับ
มาเบิ่งครับตัวแรกแหกมานเพิ่นครับช่างกิจเพิ่นสิเปิดราคาให้พี่น้องซ้ำใดครับนี่
เป็นขาวโบ๊ทครับขาวโบ๊ท
แม่นี่ท้องบ่ครับ
ท้อง6เข้า7 เดือนครับ
รับประกัน
ตรวจท้องเรียบร้อยมีหลักฐานการตรวจครับผม
โอ้มีวิดีโอการตรวจเรียบร้อย
มีครับมีครับตรวจโดยหมอมาเหมือนเดิมครับ ครับแต่ทีนี้เขาจะขึ้นนะครับ เขาจะมีอาการขึ้นอยู่
โอ้เครื่องเพศ
ท้องตรวจเลยตรวจยังไงก็ท้องครับ
เครื่องเพศดำ
ครับ
ขาใหญ่สูงหลายไปไหนหน่อยเนาะ
โอ้เกือบ145บรุษ
บรูซอน115เนาะโอ้ขาวนวลๆนะพี่น้องนี่
ครับผม เป็นบด
ติดเครื่องติดทางให้พร้อมติดโบสให้พร้อม
ครับผมครับลูกออกแดงตามพ่อแหละครับ
ราคาเท่าไหร่นะครับนี่
52,000ครับท้อง
52,000 รับประกันทองเนาะ
ครับผม ครับผมรับประกันท้อง
ครับอยาก
6 เดือน
ได้แม่ ขาวโบดแบบนี้นะครับเอาไปเลี้ยงครับนี่เบิ่งนมลูกใดเนาะครับในท้องนี่
จะเป็นลูก3ครับ
เป็นลูกที่3แล้วเนาะ
ครับผมครับ
นี่ครับขอบตาดำหูดำเครื่องเพศดำนี่ครับ ติดโบดมา
ใหญ่หนาแน่นอนครับ
หลายเติบ เรื่องนาไม่ต้องห่วงครับนมนี่พักเลยครับ
อยู่ ครับ 400 โลอัพครับ
คุณนม เล็บ นี่เล็บเด้อครับ เล็บนมพี่น้องราคา50,000เท่าไหร่ก่อน
52,000ครับ
52,000ครับ มาเบิงแม่ต่อมาโคมต่อมาครับแม่ลูกครับแม่ลูกบาทเนี่ย
แม่ลูกผูครับ
แม่ลูกลูกพูดดิ
ครับลูกผูลูกแรกเด้
มีงัวไทยปะ
งัวไทยขี่แกนเรียบร้อยเลย
งัวไทยขี้แกนอ้าวมีหลายราคามีหลายรุ่นหลาย
ครับ
สายพันธุ์เด้อครับมือนี้อยู่นันทพินฟาร์มครับนี่ โดยช่างจิตเป็นผู้ จัดการเนาะครับนี่เนาะ
ครับ
เท่าไหร่ครับราคานี่
32,000
32,000นี่ครับ
ครับลูกแรกครับลูกแรก
32,000ลูกแรกเพิ่นก็สิสูงอยู่120ตัวแม่เพิ่นเนาะ
120กูน้อยๆ
เยอะสิไม่น้อยนี่ครับ32,000ลูกแรกเล่นป่ะ
ครับลูกแรกครับ
เอาได้สดครับได้สดครับสีขาวนวลๆครับนี่คุ้มดูดนมแม่ด้วยครับพุ่น พุ่น นี่ พุ่น โตต่อมาครับแม่ลูกอีกลูกแม่ครับบัดนี้เอ้าหลายคนมองหางัวแม่ลูกลูกแม่นะครับเพิ่นนี่ลูกนวล แม่ขาวครับลูกกำลังสีออกมาแดงนี่ครับนี่ อู้หางลูกงามครับเพิ่นน่ะกกหางลูกสาวเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะโอ้ แม่สีขาวๆด้วยครับแม่ห่างๆดอกแต่ว่าลูกงามว่ะ นั่นครับเบิ่งแม่เพียงหัวเขาลงขางหนึงขางหนึงซี่ขึ้นเนาะครับแม่
ครับ
แต่เนื้อหนังมังสาเพิ่นดีเติบได้เป็นงัวไทยครับมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นครับบัดนี้พุ่นน่ะเป็นก้าวบ่พี่น้อง ขาใหญ่เด้เพิ่นน่ะลูกสาวเพิ่นจักบาทแล้วครับโคมนี่
แยกครับขายแยกเลยครับ
ขาแยกแบบไหน
แม่เขาท้องแล้ว
โอ้แม่ท้องแล้ว
6 เข้า 7 เดือน
แม่ท้อง6-7 เดือน
มีวิดีโอการตรวจด้วย
อ๋อ
ครับผมครับ
เท่าไหร่ครับราคาแม่
แม่ 33,000ครับ
แม่33,000ลูกสาวเพิ่นเด้ครับนี่
24,000ครับ
24,000ลูกใดมันล่ะครับเนี่ย
ลูกที่2ครับลูกที่3ค่าท้องนี่ครับ
โอ้ตัวนี้ลูกที่สองเนาะโอ้เขาทาเพิ่นนี่บัดนี้พุ่นละ
ครับ งามครับลูกเขาเนื้อหนังดีครับ
ลูกงามครับลำโตดี
หนังหนาใช้ได้เลยครับ
สวยเลยครับเนี่ย
ครับ
แต่ว่าแม่หัน
ครับ
เป็นงัวนวลๆเนาะ
ครับท้องให้ลูกปีต่อปีแน่นอน
นวลๆโอ
อันนี้ท้อง 6เข้า7
้
เดือน
ตัวเนี้ย
ครับแสดงว่าลูกคลอดมาได้เดือนเดียวก็ทับแล้วเนี่ย
โอ
ครั้บ
เป็นงัวไทยยังกลางมันเท่าเนาะ
6 เดือนครับผมท้อง6 เดือน
หนังหนาซาดีเติบอยู่เด้อเพิ่นนี่เนาะ
ลูกก็ 7 เดือน
นี่
ท้อง6 เดือนลูก7 เดือนเนาะ
นี่ลูกสาวเพิ่นครับ เพิ่นนี่ก็สิสูงอยู่130เนาะ
ครับผมประมาณนั้นประมาณนั้น
แม่เพิ่น โอ้แต่ว่าลูกงามว่ะ
ลูกงามครับสดดีแล้วท้องอีกแล้วด้วย
นี่ครับ บัดนี้แม่เพิ่นก็ท้องนะครับโคมนี่
อีก
เอาแยกราคาไปให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับอีก3 เดือนกินน้องได้เลย
นี่ครับเบิ่งเอารถครับนี่ เขาทาลูกสาวเพิ่นเนาะ นี่
มาดูแม่ลูก
เอาเบิ่งโคมแม่ลูกอีกเนาะครับเนาะ โคมแม่ลูกแม่นี่ก็เป็นออกสีนวลๆ
ครับ
ทั้งแม่ทั้งลูกครับนี่
แดงนวลลูกแรกครับ
เป็นงัวลูกเพศผู้เนาะลูกแรกลูกเพศผู้ราคาจักบาทครับห้องไว้
ครับ เอา57,000แยกได้แต่ว่าแยกหลังไหมครับอันนี้
เอาหามันเจ็ดจังค่อย
ครับ
โทรมา ว่ากันต่างหากเนาะโอ้นมดีนมดีแม่สูง103เกือบ104เนาะ
ครับ ครับผม136ไม่หลุดแล้วครับ
136 37แม่เพิ่นสูงเป็นงัวไทยอีกโคมหนึ่งนะครับ
ครับผม ลูก ครับผมเป็นเนื้อสีนวลแดง
แต่ว่าออกมาสีนวลพี่น้องอยากแดงๆก็เอาพ่อแดงใส่เอาเด้อครับนี่
ครับ
แต่ว่าหน้าผากงามเด้อครับแม่นี่
ลูกใช้ได้ลูกใช้ได้
หน้าผากแม่เพิ่นนี่โหนกนูนโจโกนะครับแต่ว่าลูกก็ลำโตหนาแต่เป็นตัวผู้เนาะ
ครับผม
ลูกตัวที่ใดก่อนตัวนี้
ลูกแรกครับ
ลูกแรกท่านทับไปก่อนท่านทับไปก่อน
ต่อไป ข้อมูลไม่มีเหมือนกันพี่อันนี้ครับผมยังไม่มี
บ้านทับเนาะ
ครับ
เอาเป็นว่าบ้านทับรถเถอะเนาะ
ครับผม
อันนี้ลูกแรกเพิ่นนะครับนี่ โอ้หนาครับลูกเพิ่นนะ
หนาหนาเหนียงดีเหนียงดี
ราคาเท่าไหร่ครับแม่ลูกเท่าไหร่ก็ลืม
57,000 แยกหลังไหมครับ
57,000 อ้าวครับ57,000โคมนี่เนาะ เอามาเบิ่งโคมต่อมาคูต่อมาครับเป็น ง่วนนวลๆขาวๆครับนี่ โอ้สีงามเนาะสีนวลงามเนาะอันนี้พี่กับน้องกันบ่คือจังได
เขามาด้วยกันเขาอยู่ด้วยกันมาเขาเป็นงัวฝูงที่อยู่ด้วยกันมาแล้วเขาก็อยู่ด้วยกันมาแบบนี้เลย
โอ้บัดนี้ขายตัวละจักบาทบัดนี้
เอาเหมาไปเลยก็ได้เนี่ยเอา54,000
ตัวนี้สองตัวเนี่ย
ครับผม
โอ้54,000พี่น้อง
ครับโอ้ตัวนั้นก็30,000แล้ว
โอ้หนาดีเพิ่นนี่นะเพิ่นนี่หนากว่าเนาะ
<laughs> ครับผม ครับผมเอา ก็ตกตัวละ27ไงถ้าคู่ถ้าเอา
เขาแค่แยกตัว
ใช่ก็54,000
แต่ว่าคันเอาไล่ตัวกับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนั้นครับผม
ตัวนั้นสิแพงกว่าเนาะ 54,000ครับนี่
ยกคู่กัน
โคมนี่54,000 เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำได้ไหม
อันนั้น โอเค
เป็นว่าท่านทับไปหน่อยนะฮะ
ยังครับเป็นวัวสาวนี่แหละสาวกำลังจะถ้าเป็นคนก็17
โอ้
18กำลังแบบ
กำลังสิ
อวบๆอยู่เนี่ย
อยากได้ผัวนี่แหละเนาะ
ใช่ใช่กำลังนี่แหละครับ
เอาพี่น้องได้ไปก็ไปหาผัวให้เพิ่นโลดเด้อครับนี่ นี่ครับนี่เพิ่นก็สิอยากได้ผัวแน่แล้วนี่
ฉันอีกเดือนนึงบ่ไปใส่กับเซ็ตเจ้าดูเดือด
ตรงเติบแล้ว คันบ่ไปคันอยู่นี่คันมันคืนนี้เสร็จเจ้าดูเดือดนะครับเอาพี่น้องวันนี้ก็สิ พาไปเบิ่งเจ้าดูเดือดจักหน่อยนะครับเพราะว่าหลายคนหลายท่านว่า ถ้าเจ้าดูเดือดให้เบิ่งแน่ท่านว่าไปเบิ่งเจ้าดูเดือดจะเข้ากันนะครับเนาะ นี่ครับเจ้าดูเดือดครับ เพิ่นนี่มีหน้าที่ทับอย่างเดียวครับนี่หญ้าบ่อยากกินนี่ครับ มือหนึงทับได้เป็นเศร้าโตมเลยครับเพิ่นเนี่ย สี่โตนี่แกคุ้มผู้เดียวเลยมือหนึงนี่ครับทับมัดมือหญ้าบ่กินครับเพิ่นสิมากินหญ้ายามคืนนี่เพิ่นเนี่ยพุ่นนะครับ ดูเดือดนี่ร้อยเกือบ170เลยครับตัวหัวผมครับนี่เกือบ170แต่ว่าเพิ่นว่าลูกมันนี่ลูกเจ้าดูเดือดนี่คือกันครับซี่ไหวเลยครับ เป็นงัวใหญ่นะครับประจำค่ายนัดในพินฟาร์มครับนี่เจ้าดูเดือดนะครับนี่ ให้แม่นคนทับเจียงยังเพิ่นนี่โอ้ยว่าขึ้นเฮียนพยาบาลนี่ให้แม่นคนทับเจียงยังเพิ่นนี่ว่าตัว หน้าที่มันคือทับอย่างเดียวครับเจ้าดูเดือดนะพี่ใดมีงัวมาทับเนาะครับ อยากได้ลูกเจ้าดูเดือดมาครับมานี่
เขาทองขี่หลังได้ครับ
นี่ความสูงเบิ้งสร้างกิจสูง170เนี่ย
174ผมสูง174
มันสูสีกันแล้วสร้างกิจเนี่ย ลูกมันคือซีไว้ขนาดมันวะ
ว้ายเขาบอกว่าลูกที่ไร่บัตรไหนลูกบัตรนี่
ลูกไอ้นี่ <laughs> ลูกไอ้นี่นะครับ
ครับผม
พี่น้องครับ
ไม่มีหัวอาหารนะครับ
บ่มีหัวอาหารกินยาอย่างเดียว
หญ้าเฟียง
พูดอะโอ้หัวใหญ่ครับ พูดอะ
โอ้ยมันทับเขาเลย
เอาครับเบิ้งงัวต่อนะพี่น้องเนาะ เป็นไงครับเห็นเราเห็นเจ้าดูเดือดเราเป็นไงครับ <laughs> เพิ่นนั่นนี่หน้าที่เพิ่นทับอย่างเดียวนะครับเนาะ สี่ตัวขึ้นสี่ตัวพร้อมกันเพิ่นจัดการอยู่มันในเพิ่นเจ้าดูเดือดนะครับอ่ะมาเบิ่งโคมนี่ต่อเท่าไดก็ครับโคมนี่ราคา
เป็นวัวสาว
54เนาะ
ใช่ครับ
54เพิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งหน้าเบิ่งหลังแล้วนะครับพี่น้องเบิ่งหลอกเบิ่งเล็บอ้าวเบิ่งไป โอ้เขาทาอยู่เพิ่นโคมนี่เนาะ
ครับ
54,000ครับเอาไปเป็นชุดเลยเพราะว่ามางัวมานำกันเนาะครับเนาะนี่ครับ กำลังกินยาอยู่ครับนี่ในฟาร์มนี่โอ้โหหลายครับพี่น้องนั่นในพินฟาร์มได้พี่น้องเด้อขันอยากได้งัวไปเลี้ยงมาเบิ่งเอาครับ มาเบิ่งแม่นี่แดงจึงคืงแต่ว่าหุ่นนั่งแบบเด้อเพิ่นนี่ นมโอ้นมดี โอ้นมมีตึงนึงเต็มเลยนะ
ครับ
แยกลูกแล้วเป็นบ่
แยกครับนมคัดอยู่เลยครับ
โอ้เท่าไหร่ครับราคา
36,000ครับ
36,000ครับแม่นี่36,000สูงกันอยู่136 37เนาะ
ครับ
เป็นงัวที่แยกลูกมาเด้อครับนี่ ลูกใดผู้ต่อไปเนาะแต่ว่าห้อยนมห้อยนมมันตึงนี่เนาะนมคัดเนาะ
ครับผมครับ
น้ำนมมันบ่มีลูกดูดนะครับน้ำนมเลยตึงเนาะนี่
ครับมันแยกลูกไปแยกลูกไปคู่นั้นก็แยกลูกไป
นี่ครับ แยกลูกไปเท่าไหร่ก่อนราคาอีกทีนึง
หน้าคอก 36,000ครับ
หน้าคอกบ่เนี่ย
วันนี้แจ้งราคาหน้าคอกเลยครับวันนี้
ทุกตัวที่แกล้งมาหน้าคอกหมดบ่
ครับผมครับมันต่อรองมันช้าด้วยมันอะไรกันด้วยหลายอย่าง
อ๋อ มันสิโดนติ
ครับผมครับ
เอาหน้าคอกหรือก็บวกค่ารถเล่นบ่
ครับผมครับ
เอาครับหน้าคอกครับหน้าคอก เอาอยากนอนติ เอามาเบิ่งอีกแม่นึงแม่นี่ก็แยกลูกพ่อแม่มาหันเนาะ
ครับผมครับขายลูกไปพร้อมกันเขาเอาเข้าฟาร์ม ครับ
แยกลูกไปพร้อมกันครับโอ้เป็นนี่หนาใหญ่ครับลำตัวหนาเป็นนี่ลำตัวหนาราคาเท่าไหร่ครับแม่นี่
36,000ทอกันครับ
36,000
ลูกก็ขายทอกันแม่ก็ขายทอกันครับ
โอ้
เขามาด้วยกัน
แม่นี่ 36,000แม่นี่ก็ 36,000แยกลูกไปมือเดียวกัน
ครับ ครับ
งัวมานำกันเลยครับสองแม่นี่เด้อนี่ครับนี่แม่นี่ก็นมก็ดีมีติงหนึงแม่นี่มีติงบ่นม
บุมี่ครับนมสวย
ครับติงเติงก็บ่มีปัญหาหรอกครับปัดติงซื้อเนาะ นี่ครับมีการยืนเอาแดดทั้งบดทั้งแดดภาพสีหมู่ว่าเป็นอย่างไรพี่น้องเนาะ36,000ครับสูงก็400ชน104เนาะ
ครับผมครับใช่ครับ
แม่นี่มา104แท้ครับแม่นี่หอ104แท้ ส้มนี่ล่อทรงเนาะครับเนาะล่อทรง
ครับ อันนี้เป็นสุรินทร์
อันแม่นี่เด้ครับนี่
แม่นี้ เป็นแม่โบ๊ทนะครับแม่โบ๊ท
เท่าโบส
แม่สาวโบ๊ทครับผมครับแม่นี้
ครับ
28,000ครับ
28,000
ครับผม
สูงเท่าไหร่หน่อยเนาะ 100 ประมาณ129
130 129 30 ครับ
30เนาะ
เป็นแม่สาวครับ
จักบาทครับนาคอกเนี่ย
28,000ครับ
28,000
ไม่เกิน2 เดือนพร้อมผสมครับตัวนี้
โอ้โหดาก
2-3 เดือน สวยสวยครับติดโบ๊ทเลือดสูงเลย
โอ้ ดากหนาลึกตึ๊ดเลยครับเนี่ยดากหนาด้วยครับเนี่ย
เลือดดีบือดี
โอ้พุ่นโอ้
ครับ
ครับ บ่มีหม่องผูกไว้น้ำ ข้างคอกเนี่ยเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาเบิ่งแม่ต่อไปเด้อพี่น้องเนาะ มาเบิ่งส
แม่ สีมุมสีมุม
ีมุมมุม
แม่มุมแม่มุม
สีมุมมุมนะครับนี่บ่แม่นงัวแบบนั้นเด้อบ่แม่นงัวบดเด้อครับงัวมุม มันสีขาวกับดำแจมกันนะพี่น้องนี่
สีมุมครับ
แม่นี่จักบาทครับแม่นี่
28,000ทอกันครับ
โอ้28,000อู้บั้นท้ายสวยแม่นี่เนาะ
ใช่ครับ
แม่นี่ดากงามครับลำตัวยาวดี
ครับ ตัวนี้เขาจะใหญ่กว่าตัวนี้ตัวโบทเมื่อกี้หน่อยนึงแต่ เลือดครับว่าเลือดโบทมันจะเพ่ง
แม่นแม่นแม่น
<laughs> ครับผม
ตัวนี้สีใหญ่กว่าตัวบางหันแต่ว่าราคาซ้ำกัน
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะมันคนละ
เพราะว่างัวโบดเขาสิ
ครับราคาก็จะขึ้นนิดนึง
ให้ลูกมาดีราคาเลยสูงกว่า
ครับผมครับ
อันนี้มันเป็นงัวมุมเด้อพี่น้องเด้อขาวมุมนะครับนี่นั่นน่ะแต่ว่าแผ่นหลังนี่โอ้โหสวยครับ สูงกว่า ยาวกว่าราคา
8ครับ
28ครับโอ้โหเอาพี่น้องเรียกเอามักจังใดเนาะครับ28มาเบิ่งอีก ไทย ไทยผสมหยังผสมไทยเลยบ่โอ้
ใช่ครับ
อันนี้ไทยโอ้เพิ่นนี่หนังหนาบัดนี้ เพิ่นนี่ก็สิสูงอยู่ 128 29 30นี่เนาะ
นั่นนะ สีแดงแดงหอดหาง ครับ
มัน30กว่าอยู่ว่ะโอ้ 30กว่าอยู่
บ่ 30นี่แหละเอา30นั่นแหละเอา
30กว่าอยู่แล้วครับนี่ สีออกมี แดงบ่คัก มีห้อยจุดๆอยู่ ไม่ใช่ปัญหานี่ครับดากงามหางาม ฝ้อยหามฝ้อยหากระแดงเนี่ยพี่น้องนี่มึงน้ำไตน้ำล่างเพิ่นมึงเล็บด้วยครับเด้อ นี่ราคาเท่าไหร่ครับแม่นี่
25,000ครับ
โอ้ถือก็วังหันตัวนี้แม่
ครับ
25,000สีเหยียบแดงเลยพี่น้องมันนี้เอาพ่อแดงใส่เข้าไปแดงแท้ครับอยากได้งัวแดงเนี่ย เอาจังซี่แหละครับไปพัฒนาต่อเนาะเอาไปพัฒนาต่อครับนี่นี่นี่ครับนี่ พุ่นดากหาง เครื่องเพศเนาะ งัวนี่สิจักเดือนจักปีเนาะตัวนี้เนาะ
วัวตัวนี้ประมาณปี
ปีฟ้าฟ้า
ประมาณ17 เดือน18 เดือนครับ
อ๋อประมาณนี้
ครับ
17 18
คือแน่นอนอันนี้รู้คือไซส์เนี่ยผมซื้อเข้ามาเนี่ยคือไซส์พร้อมทับครับ
คือ หาผัวไว้ให้เพิ่นแล้วเนาะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
หาพ่อพันธุ์ไว้เลยเนาะครับเนาะ
ครับครับ
นี่หมูนี่ครับนี่
แต่เขายังซิงอยู่เขายังซิงอยู่เขายังไม่เคย
แต่ว่าเขายังสดอยู่บ่
ใช่ครับเขายังไม่เคยสักครั้งหรอกครับ
<laughs> เอามาเบิ่งแม่ต่อมาครับดำใหญ่สูงครับอันนี้ไม่ครับ150 145 46 150กว่าเนี่ยเนาะน่าช่างกินเนาะ
150ครับวัดเมื่อวาน
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับนี่
อุ้ยท้อง4 เดือน
ท้อง4 เดือน
ท้องแรก
ท้องแรกโอ้เอาครับพี่น้องได้งัวทองแล้วบัดนี้
ลูกพี่คนที่ว่าเคยซื้องัวข่อยที่ว่าให้ข่อยหางัวดำให้ที่ว่าให้กำไรข่อย5,000ที่ข่อยเอา1,000เดียวนะนั่นล่ะคนนั้นเขาเพิ่นโทรมาให้ผมให้ข่อยให้ข่อยซื้อข่อย
โอ้ เอาขายแล้วที่ว่าอยู่ได้นี่
ขายให้เพิ่นแล้ว
เอาว่าไปตะพันขาย
แล้วเจ้าเดินมาเนาะข่อยก็เลยว่า
โอ้ยจากเราเห็นผูกอยู่นี่ว่าตะพันขายเท่าไรขายไปเท่าไรเนี่ย
บอกว่าท่าน ครับผม 50,000
เนี่ย
ครับ
โอ้มันราคา70,000ตัวนี้แม่
โอ้
โอ้ราคา70,000เด้อครับเนี่ยคันแม่นงวดทองนี่รับประกันกันเนี่ย70,000พุ่นนี่
อย่าไปเอาเพิ่นหลายเดี๋ยวรวยข่อยก็จะลืมเจ้าสันตัว
โอ้สร้างกินนี่หางวดถือกิเลสเนาะพี่น้องน้อยเนาะ
โอ้ยอันนี้ให้เขาคนดีกันแล้วเขาก็ งัวก็ดีงัวสวยมากครับงัวตัวนี้สวยถ้าจริงถ้าผมอยากขายผมอยากขายสัก
โอ้ 100 450
75,000 แหละครับมันท้อง4 เดือนท้องแรกด้วย
ท้องแรกท้อง4 เดือนได้สดพร้อมครับ
เป็นบดดำครับ แม่บดดำเครื่องดำ
เครื่องดำ
แข้งขาใหญ่ท้องแรกท้อง4 เดือนตรวจเรียบร้อยครับผม
ครับเอ้า นี่ครับผู้ใดมักใหญ่ๆงามแบบนี้ทักมาหาช่างกิจได้พี่น้องเด้อ
ไปสุรินทร์ ครับผมสูง 150โอกาสมีถึง200
พูดอะ
106
โอกาสมีหอด106เด้อครับเนี่ย
ครับผมครับ
โอ้ครับ อยากมีเงินซื้อ งัวสร้างกิจเด้ครับขาย50,000แม่70,000ขาย50,000
อันนี้งัวท้อง8 เดือน
ตอนไปเดือนขายแล้วบ่ครับเนี่ย
ครับขายไปสุรินทร์
โอ้ขายแล้วขายแล้วครับตัวนี้ขายแล้วเนาะเอาตัวใดเพิ่นขายครับตัวใด
นี่ดิ วันนี้มีงัวตัวผู้นะวันนี้
ฮะ
โอ้อันนี้งัวพญาแก้ม
หอยเจียมฝากขายดิ
แกมาฝากเลี้ยงแกบอกขายได้ก็ขายน้ำเด้อว่างั้น
เท่าไหร่เท่าไหร่แล้ว
แกบอกแค่ให้ขาย 41,000
41,000โอ
ครับถ้าอยากได้เดี๋ย้วเอาเบอร์แกให้โทรหาผมแล้วผมจะเอาเบอร์ให้คุยกับแกเลย
โทรมาช่างกิจตัวนี้เนาะ41,000 ครับเบิ่งเพิ่นได้ลูกมาจากตัวหน่อยเนาะ
ครับผมครับ 41,000 ไม่รู้หูคือกันครับงัวเพิ่น
โอ้ขางามต้นแม่สวมกำไรขาครับนี่ประเภทแดงเข้มเลยนะครับแดงเสียบตาเพ่นี่มาเบิ่งอ่างครับ อ่างโอ้อ่างดีครับท้องสร้างครับงัวท้องสร้างเลี้ยงลูกดีให้ลูกงามครับงัวท้องสร้าง งัวสาวนะมั้งนี่เป็นงัวสาวนี่ครับนี่ มันทรงนี่เองเนาะนี่เบิ่งนมสิแม่นงัวสาวนี่ครับนี่40,000เท่าไหร่ก่อน
41,000ครับ
41,000พี่น้องเอ้า เบิ่งดากเพิ่นงามของเราเตยพี่ดอกนี่เพิ่นฝากขายโอ้พวกหางไหม หัวหางไม่หอดดินกักเลยพี่น้องจูดินเลยพี่น้องหัวหาง แข้งขาเป็นงัวดูกหมูด้วยครับนี่ งัวบามันหัวกินดูกหมูนะครับนี่ หมูนี่ส่งนี่จ้อยยากครับจ้อยยาก นี่ก็ซีเมนเป็นสังเกตเบื้องนี่ซีเมนงัวสาวนี่ครับเขาพันมีกันเนาะ นี่ครับนี่อ๋อ41,000นี่ครับนี่ พี่น้องเห็นอยากได้นะทักมาครับนี่หนาพันกระบา กระบาลเพิ่นนะครับนี่ หูมีคลิปดำน้อยๆเพิ่นเหยียบสีบ้าโบดเด้อครับนี่ หน้าคาก็เริ่มสิติดดำแน่นิดนึงเนาะครับเนาะ โอ้คนนี้แดงเข้มแดงเข้มเนี่ยเนาะ สูงก็สิ137 38 39นี่สูงเนาะ เอาเบื้องต้นต่อไปนะครับเนาะ เอาลูกเราขึ้นเรียนเลยไป <laughs> แม่สาวน้อยจักบาทครับแม่สาวน้อย
แยกลูกแยกแม่เมื่อวานนี้
โอ้แม่แปลงว่านนี่
19,000
หมื่น แยกแม่ไปแล้ว
ครับ
เหลือเท่าไหร่ครับราคาไป
19,000
19,000
ครับ
โอ้ 19,000
สูงกับ130นะพี่นะมันใหญ่นะ
โอ้แต่ว่าลำตัวดีเนาะ
ครับสูง120โอ้ผมเจ็ด
ลำตัวหนาดีครับนี่19,000ครับนี่แม่สาวน้อยครับนี่ ท่านพ่อปีไปเนี่ย โอ้เดี๋ยวน้ำทายเอาไปเลย
นี่แหละวัง10 เดือนนี่แหละครับ
ฮะ
10 เดือน
7 เดือน
10 เดือน
10 เดือน นี่10 เดือน บ่มีแม่ด้วยครับเอ้าผู้ใดสิเอาไปอุปการะนะครับนี่19,000หนึ่งดอกครับนี่หมดไปครับคลิปหมดไปงัว
มีตัวผู้มีตัวผู้
เอาเลี้ยงตัวผู้เนาะ อ่ะครับบัดนี้มาเบิ่งงัวผู้3ตัวแม่นบ่
ครับผม
ผู้ใดกำลังหางัวผู้เขาไปขุนนะครับไปขุนไปเลี้ยงงัวผู้งัวเนื้อได้พี่น้องนี่สายเนื้อสายขุนนะครับนี่3ตัวเลยอายุคือสิมันซ้ำกันเบิดเนาะ
ครับ
นี่ครับนี่3ตัวตัวละจักบาทนอนนี่เนาะ
เอาหน้าคอกไปเลย
ครับเอา
ชุดนั้นแหละเขายอมขาดทุนขาดแล้วขาดอีกเอา
เอา
18,000
ตัวละ
ครับผมเอาหมดเนี่ย ตัวละ 88,000
18,000 ไว้
ครับ ตัวนี้เพิ่นซื้อมา 23,000 ตอนนั้น
จงไว้ให้เสียเพียงนี่ไหม
ตอนนี้เขาซื้อมา 21,000 ตัวนี้ซื้อมา 21,000 ตอนนี้ขายตัวละ 18,000 ครับ
เดี๋ยวนี้
ครับผม
มันโดนแล้ว
หนาคอกเลยเด้อครับไม่ต้องจะถามตัวกันเลยสงสารน้ำตาเพิ่นจะไหล
เอา หน้าคอกเลย
ครับผมตัวละ 18,000 18,000 สามตัว
หน้าคอกตัวละ 18,000 ครับง่วงกับสิปีกลัวๆได้เนาะ
โอ้
คือสองแล้ว
หำย่านสุดตัวแล้ว
สองแล้ว
ปีกว่า
ปีกว่าสุดโตเนาะอ๋อเป็นง่วงแก่เติบได้พี่น้องเนาะ
ต้องว่าหำย่านสุดตัวแล้วครับผม ครับจะ2 ขวบแล้วแหละ
พี่น้องที่เสียไปขุนเอาไปเนื้อหรือไปหากำไรต่อนะครับขุนไว้น้ำเลี้ยงดีๆนี่
ไม่เอา ตัวนี้ ไม่เอา
มีกำไรแน่นอนนี่ครับนี่3ตัวเลยครับตัวละ18,500 พันนะสั่งกิโลน้ำไหม อ่ะมักตัวใดครับผ้าเบิ้งมือนี่ ทักมาหาเบอร์อยู่นี่นะครับจัดให้เพิ่นสร้างกิจเพิ่นสิขายเลยนะครับมือนี้ มักตัวใดทักมาหาเพิ่นเลยนะครับเนาะ มีรถรับส่งครับฮอดมันในบ้าน เอาสุดท้ายท้ายคลิปมีหยังฝากพี่น้องบ่ครับ
นี่
เอาเหลืออยู่บ่
แม่ลูก
อ๋อนี่เหลือไม่ลูกเยอะ <laughs> เหลือครับหลายครับมือนี้หลาย แม่ลูก ลูกแม่บ่ แม่ลูกแม่เขาอยู่ในคอกครับบ่
ลูกแม่ ครับแต่ว่าบื้อไข่
บือโอ้ลูกบือลูกมันบ่
ครับแต่ว่าที่ขายแยกได้ครับเอาแม่ลูก
โอ้
28,000
แม่ลูก 28,000ทั้งแม่ทั้งลูกบ่
ครับ
28,000
ใช่ครับแยกได้
แยกได้โอ้แต่ว่าลูกแม่งามเติบอยู่ได้นี่
ครับ
เป็นหูอ่องตองเติบอยู่แม่เพิ่นเนาะ
ครับ
28,000เอาแต่แม่ก็ได้แต่ลูกก็ได้เนาะครับเนาะ หมดไปครับหมดไป
แม่มีอีก
มีอีกด้วยพี่น้องโอ้โหมื้อนี้เบิ่งกันยาวๆนะครับจังน้อยเนาะ นี่อีกแม่นึงครับบัดนี้
แม่ลูกแรก
ทางเลือกอีกตัวนึงนะครับสำหรับผู้ทุนหน่อยเงินหน่อยเนาะครับเนาะนี่ครับเป็นทางเลือกอีกนาพิจารณาไว้อยู่นะครับเนาะ
ลูกแรก
เอาลูกไปแล้วบ่
ครับผม
โอ้ขายลูกไปแล้วพะนะ เหลือแต่แม่มัน
ลูกพี่บอกอย่าให้อยู่โดนเอาออกแปลงไปเลี้ยงเอาไป 20,000
ให้เพิ่นไป 20,000สีแดงครับอยากได้แดงกว่านี้เอาพอแดงใส่ไปอีกครับ
นาคอกครับผมเอาไป 20,000 บาท
20,000ถึงเพียงเลย
ลูกแรกครับผมแยกลูกแล้วเอาไป
ลูกแรกต่อไปลูกที่สอง
ใช่ครับไปทับเอา
ไปทับเอา
20,000
สูงก็สิอยู่120
ครับ
หา26เนาะ
อยู่หาอยู่หกครับอัพแน่นอน
สูงประมาณนี้ครับนมดำงามบ่ขี้ได้นะครับนมงัวไทยเฮานี่ แข้งขาบ่มีถกถื่นถอนเนาะ
ครับผมไม่มีครับ
ดุกสวงบ่ซอดดุกสวงบ่สุดครับ โอ้หลายครับมีหลายมันนี่มักตัวใดทักมานะครับเนาะทักมาหาทางกิจนะครับเนาะพี่น้องอยากเห็นตัวจริงก็มา นัดพินฟาร์มอยู่หลังตลาดนัดโคกระบือหนองกุงกระต่ายห่างมานี่ประมาณ บ่เกิน500 เมตรหรอกครับ เอาจากหลังสนามหนองกรุงกระต่ายไปนี่พี่น้องไปหนทางไปสะดวกมากไงเนาะครับเนาะไปบ่ฮอดมาถือโทษถามทางกินเนาะ
ครับผม
เอาสุดท้ายท้ายสุดมีหยังฝากพี่น้องบ่
ก็อยากดูคลิปดูให้เข้าใจเนาะครับเนาะ อ่านงัวอ่านให้เข้าใจ ชอบค่อยซื้อเนาะครับเนาะค่อยๆไปค่อยๆมาครับผมถ้ามีทุนน้อยก็ค่อยๆไปก่อนเนาะครับเนาะโทรปรึกษาก็ได้ ไม่คิดตังค์โทรมาปรึกษาช่างกิจจะเอาอย่างงู้นอย่างนี้ดีไหม มีตังค์อยู่แค่20,000จะสักซื้อสัก17,000จะพอมีให้ไหมโทรมาปรึกษาโทรมาถามได้ครับ อย่าลืมเรื่องหญ้านะครับช่างกิจยังให้เสมอนะครับ
อ่ะ
หญ้านี่แต่บางคนก็อยากได้แต่ผมก็ลืมเอาไปให้เขาบางทีเรื่องงัว
เพิ่นบ่ได้ขอ
ช่วยเตือนด้วยช่วยเตือนว่าฉันอยากได้เด้อจ้านะบอกครับผมยังให้ฟรีอยู่ให้ฟรี
แต่ว่านอกกล้วยนี่อีก2 เดือน
อีก2 เดือนครับ
นอกกล้วยก็สิได้เนาะ
ครับผมครับผมแล้วเรื่องที่แจกงัวเลี้ยง ผมได้สารคาม1เจ้าวันนี้ครับผม สิ้นเดือนนี้นัดส่งแน่นอนครับ
ส่งจากเจ้าครับ
เจ้าหนึ่งที่สารคามครับ
เจ้าหนึ่งอยู่
เจ้าหนึ่งอยู่ที่
สุรินทร์
สุรินทร์ยังไม่ติดต่อกลับมา
ยังไม่ติดต่อกลับมา
ครับผมครับก็เลยเดี๋ยวจะให้เจ้านั้นก่อนแต่ไม่ใช่งัวตัวนั้นนะงัวตัวนั้นตั้งใจให้คนนั้นแล้วให้คนนั้นไปแต่อันนี้เป็นตัวใหม่
ตัวใหม่
แต่ว่าเดี๋ยวก็พี่ไปถ่ายที่บ้านครับ
ส่งสิ้นเดือนนี้
สิ้นเดือนนี้ครับ
ครับข่าวดีข่าวดีนะเพียงเนาะผู้ที่อยากนึกว่าไปเลี้ยงช่างคิดให้ไปฟรีๆเลยเนาะ
เอาลูกแล้วก็
เอาแม่ขึ้นมา
พอเขาได้ลูก3 เดือนแล้วก็ไม่ต้องให้ผมไม่ต้องเลี้ยงให้ผมหรอกผมเอาแม่คืนแล้วลูกผมเป็นของเขาเลย
เลี้ยงกับลูก
ครับผมเขาเป็นลูก พ่อหายสาบสูญ แม่ไปอยู่ภาคใต้ครับผมแล้วก็อยู่กับอาศัยยายอยู่
คนนี้บ่คนสารคามนี่บ่
ใช่ครับที่ใช่ที่สารคามนี่เขาเป็นเหมือนกำพร้าแหละครับแล้วก็จบม.3 แล้วก็ไม่มีเงินเรียนต่อแล้วตอนนี้คือรับจ้างเลี้ยงงัวไปวันละ 40-50 บาท
โอ้เขาติดต่อมา
ทางเจ้าของงัวที่ว่าคนนี้เขารับจ้างเลี้ยงอยู่โทรมาผมก็เลยขอคุยเขาก็เข้าใจว่าเขาก็น่าจะตั้งใจดีครับตั้งใจเขาตั้งใจ
โอ้
ครับผมครับเขาเป็นอายุ17 ปี
17 ปี
17 ปีจบม.3
กำลังวัยรุ่นอยู่เนาะ
แต่ไม่มีงานไม่มีการทำหนึ่งไม่เที่ยวไม่กินไม่อะไร
ครับ
ครับแต่เขาก็ยังเป็นคนติ่มๆนิดนึง
โอ้
ครับผมครับ
ครับ ช่างกิจเสียงว่าไปเลี้ยงอยู่2เจ้านะครับเจ้าหนึ่งสุรินทร์ติดต่อมาด้วยครับเจ้าสุรินทร์ติดต่อมาครับจะสารคามติดต่อมาแล้วเนาะ
ครับผมครับ
สิ้นเดือนนี้เลยเนาะใช่เนาะ
ใช่ครับของสารคามสิ้นเดือนนี้ครับ
ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของอนันต์ออนทัวร์ครับพอกันคลิปหน้าคลิปไหมครับคลิปนี้อนันต์ทัวร์ผม
ช่าง
กิจ
สวัสดีครับ
ครับ